ริโภคอาหาร ในเวลาเดียว ฉันอยู่แบบสบายสบาย นอนเป็นเวลา ถ้าวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ฉันก็อธิษฐานธุดงค์ เนสัชชิกังคะ คือไม่นอนตลอดคืน ฉันอยู่ด้วยอิริยาบถทั้งสาม คือเดินยืนนั่งเท่านั้น ถ้านั่งเหนื่อยก็ลุกเดิน เดินเหนื่อยก็ยืน ฉันทำสลับกันอยู่อย่างนี้อย่างนี้ทุกวันทุกวันพระ การปฏิบัติอย่างนี้ มันช่างขับเคี่ยวกับกิเลสดีจริงๆมันทำให้อวิชชาสำรักกระเสือกกระสนดีจริงๆ จนบางครั้ง จนทำให้เกิดทุกข์ก็มี แต่ฉันก็ทำไปด้วยความเพียร ความอดทน จะทำอย่างไรได้เล่าท่านผู้ฟังท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายเอ๋ย ก็เพราะต้องการนิพพาน ต้องการสัจธรรมจึงต้องอดทนปฏิบัติ ความอดทนนี้คือขันติ ก็คือธรรมะส่วนหนึ่ง แต่ขณะที่ฉันปฏิบัติฉันก็มีขันติ แต่มันยังไม่พอใจแค่นี้ มันต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือความพ้นทุกข์ ในส่วนเรื่องธรรมะที่เป็นคำสอนของพระบิดานี้ ฉันเรียนรู้มามาก มากเสียจนทำให้ฉันทนุถนอมจริงๆแต่พอฉันปฏิบัติธรรมตามคำสอน ฉันก็รู้สึกว่า ใช้ไม่มากเท่าไรนัก ถ้าฉันจะจับจะยึดเอาสมบัติของพระบิดา มาเป็นของฉันก็ได้ แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้เพราะในใจฉันมันยังมีกองทุกข์อยู่ สุมอยู่ตลอดเวลา ฉันไม่ต้องการโกงคำสอนของพ่อ แต่ฉันต้องการรู้ถึงแก่นของธรรมะ ที่สมเด็จพระบิดาได้ตรัสรู้ ฉันต้องการแต่พระนิพพานเท่านั้น ส่วนคำสอนของพระบิดา ฉันก็เพียงนำมาใช้ เพื่อการเดินทางไม่ให้ผิดพลาดเท่านั้น แต่ฉันก็รู้ใจฉันดีว่า ฉันยึดคำสอนมากเสียจริงๆมากจนเกิดทิฏฐิมานะ ถือตัวถือตน ทั้งๆที่ฉันหยุดอ่านหยุดดูตำราแล้วก็ตาม แต่คำสอนของพระบิดาก็ยังก้องอยู่ในสัญญา ในความจำ ก้องอยู่ในใจ คำสอนที่ฉันเรียนรู้นั้น ในคำสอนไม่มีโทษเลย ไม่มีทิฏฐิมานะ แต่ฉันผิดเอง ฉันผิดเอง ที่ไปยึดจนเกิดทิฏฐิมานะ ฉันคิดว่านักปฏิบัติที่เป็นอย่างฉันนี้คงมีมากทีเดียว ถ้าหากผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อขจัดอวิชชา นี่สิ เป็นอันตรายมาก เพราะจะเอาคำสอนไปอวดไปถกไปเถียงไปคัดค้านซึ่งกันและกันไม่มีหยุด เป็นเหตุให้เกิดขัดกันขึ้นมา ถ้าหากนักปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายอวิชชาก็ไม่เป็นอันตรายเท่าไรนัก แต่ถึงกระนั้น ก็เป็นเหตุทำให้การปฏิบัติเนิ่นช้าได้เหมือนกัน เช่นบางครั้ง ในขณะที่ฉันได้ยินเพื่อนพระภิกษุ ที่มีพ่อคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกับฉัน ที่ท่านเห็นฉันปฏิบัติธรรม ท่านก็มาพูดมาแย่ว่าโอ้นี่ท่าน ท่านจะมาอดทนปฏิบัติทำไม ในสมัยนี้ไม่มีพระอริยะไม่มีพระอรหันต์ดอก พอฉันได้ยินบางครั้ง ฉันก็เผลอเถียงไปว่า ก็คุณไม่ได้ปฏิบัติขจัดกิเลส คุณก็ว่าไม่มีนะสิ พระพุทธเจ้าท่านคงไม่โกหกหลอกลวงเวไนยสัตว์เป็นแน่ มีแต่ผู้ที่ไม่เชื่อคำสอนของพ่อเท่านั้นจึงกล้าปฏิเสธ และชอบโกหกตัวเองว่าไม่มีไม่มี ผมจะปฏิบัติไป ใครจะหน้าด้านว่าไม่มีก็ช่าง ชีวิตนี้ผมจะสละให้พ่อ ให้การปฏิบัติธรรม จนพบสัจธรรม ตามที่พระบิดาได้พบและตรัสไว้ ถ้าชาตินี้ไม่พ้นทุกข์ ก็ให้มันตายไปพร้อมๆกิเลสเลย พระที่ท่านเคยประทะคารมกับฉัน ไม่ว่าองค์ไหน มักจะหน้าหงายไป ไม่กล้าต่อคารมกับฉัน ไม่ว่าพระองค์นั้นจะใหญ่โต เรียนรู้มากขนาดไหนก็ตาม ถ้ามาพูดคัดค้านพระธรรมของพระบิดา ให้ฉันได้ยินแล้วเป็นได้เรื่อง ฉันไม่ไว้หน้าใครเลย ฉันคิดว่า อันความรู้ต่างๆนั้นทุกๆองค์ก็ได้รับมาจากพระพุทธพจน์ จากความรู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ มีความรู้ในผู้เป็นพ่อองค์เดียวกัน ฉันยอมให้เพียงผู้ที่เดินตามคำสอนของพระบิดาเท่านั้น พระบางองค์ พอได้ยินคำพูดของฉันแล้ว ท่านก็สะอึกเอาทีเดียว บางองค์จะว่าฉันมีทิฏฐิแรงก็มี ฉันก็ยอมรับ ในการปฏิบัติธรรมของฉันในปีแรกนี้ ฉันมีทิฏฐิแรงมากจริงๆ ฉันก็ยอมรับ แต่ฉันก็ยังอวดฉลาดอีกเหมือนกันว่าที่ฉันว่าฉันเชื่อคำสอนของพระบิดา ฉันจึงมีทิฏฐิมานะแรงกล้า แรงกล้าในคำสอน แรงกล้าไปด้วยการยึดคำสอน แรงกล้าไปด้วยความหลง ฉันกล้าพูดกล้าเล่าถึงสิ่งที่ฉันเคยหลงมาแล้วในอดีตนี้ ก็เพื่อหวังให้เป็นประโยชน์แก่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในปีแรกของการปฏิบัติธรรมนี้ ฉันได้เที่ยวไป เที่ยวไปศึกษาคำสอนแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์ต่างๆ และสำนักต่างๆ ในการที่เที่ยวแสวงหาคำสอนในที่ต่างๆนั้น ฉันก็รู้สึกว่า บางแห่งก็ถูกจริต บางแห่งก็ขัดใจไม่ถูกใจ เห็นว่าไม่ตรงคำสอน ที่ฉันได้ศึกษามาจากตำรา ฉันเป็นพระที่เชื่อยาก ถ้าผู้ใดพูดไม่ตรงกับคำสอน ฉันก็ไม่ค่อยถูกจริตเท่าไรนัก ฉันประมวลรวบรวมความรู้ที่ฉันได้ไปศึกษาในที่ต่างๆ รู้สึกว่า ยังไม่เป็นที่อิ่มใจ ยังไม่เป็นที่พอใจ ยังไม่ซึ้งใจ เหมือนคำสอน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ตรัสไว้ เท่าไรนัก แต่ในด้านสมาธิเรื่องฌานนี้ ฉันถูกใจมาก พอใจมาก รู้สึกว่า คำสอนในด้านสมาธิเรื่องฌานนี้จะมีมาก ส่วนด้านฝ่ายธรรม ไม่ค่อยมีเท่าไรนัก เพราะเป็นอย่างนี้ ฉันจึงไม่ค่อยแสวงหาคำสอนในที่ต่างๆฉันจึงพยายามค้นหาคำสอนของพระบิดาเป็นส่วนมาก ที่ฉันค้นหา คือฉันไม่ได้ดูตำรา ฉันไม่อ่าน ฉันค้นหาในตัวฉัน ก็ต้องปะทะคารม กันก็มี แต่พูดกันด้วยเหตุผล บางองค์ท่านก็สอนมรรคแปด แต่ท่านเจาะจงเป็นบางข้อ และมีวิธีการอีกมากมายทีเดียว ซึ่ง บางแห่งก็ตรงต่อหลักพุทธพจน์ บางแห่งก็ไม่ตรง พอฉันได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่ตรงกับคำสอน เพราะสัจธรรมหรือว่ามรรคมีองค์แปดนี้ ต้องมีครบ จึงจะตรงคำสอน จะไปแบ่งแยกออกไม่ได้ คือจะต้องมีมรรคที่หนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบเป็นเบื้องต้น จึงจะไปได้ครบทั้งหมด ในคำสอนของพระบิดา ที่ฉันซึ้งใจมากทุกๆบททุกสูตร ในสูตรอาทิตย์ตปริยายสูตร และนัตตลกนสูตร อริยสัจทั้งสี่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ ฉันติดใจมากซึ้งใจที่สุด ในโอกาสต่อๆไป ฉันจะนำมาเปิดเผยนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในตอนนี้ฉันจะขอเปิดเผย ในการค้นหาสัจธรรม ในสภาวะจิตของฉัน ต่อไป ท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงตั้งใจฟังกันต่อไปเถิด
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashudaralajaya Tathagataya Arhate Samya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shodane Shodane Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashodharajaya Arhataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shude Pishade Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashudanalajaya Tathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Daya Tamo Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shute Vishute Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.